ยาวอย่างนี้ กว้างเท่านี้
ห้าจุดหก
เขามีแต่ห้าสิบหก
เขย่าไหม
ไปค่ะ ใจเย็นๆเราต้องศึกษา ซึ่งไม่มีรายละเอียดอะไร ตรงปกหรือจกตาไปค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของแกะกล่องลองของค่ะ วันนี้อยู่กับ VJ นันนี่นะคะ คุ้นหน้าคุ้นตากันบ้างไหมล่ะอะถูก ไม่คุ้นนี่คือถูกเลยนะคะ เพราะว่าเรายังไม่เคยเจอเจอกันก็ขอฝากเนื้อฝากตัวฝากหัวใจไว้ท่ามกลางว่างอกว่างใจเลยนะคะ ว่าอาจจะมาเป็นยันว่างก็ได้นะคะ ก็อาจจะได้พบเจอกันนะคะ กับการเป็นดีเจหน้าใหม่ค่ะของคลื่นลูกทุ่งออนไลน์ แต่ว่าเนี่ยมาในวันนี้ค่ะ ไม่ได้มาในฐานะดีเจไม่ได้มาเปิดเพลงอะไรใดๆให้ฟังทั้งสิ้นนะคะว่าเราจะมาแกะกล่องลองของ เรามีอุปกรณ์พร้อม เพราะว่าก่อนหน้านี้นะเห็นว่าพี่ดีเจ จุ๊บแจง พี่ VJ Lady จุ๊บแจง โดนแบบรับน้องลองของไปหลายอย่างเลยทีเดียวนะคะ ก็ไม่รู้ว่าดิฉันเองนะคะจะได้พบปะจะเจอกับสิ่งใดอย่างไรบ้างพร้อมแล้วมาค่ะ ของชิ้นแรกที่ได้รับมานั้นอยู่ในแพ็กเกจจิ้งสีเหลืองอารามพาสเทล <laughs> ขอดูนิดนึงก่อนนะคะเป็นการคาดเดาว่ามันจะเป็นอะไรอย่างไรสิ่ง
เขย่าไหม
ไปค่ะ จึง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 โอ้ยพอเหนื่อยนะฮะมันก็จะเหนื่อยกันเกินไปนิดนึง จากการเขย่าแล้วไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย เราจะมาคาดเดากันว่านี้มันคืออะไรจากขนาดไซส์นี้ ยาวอย่างนี้ กว้างเท่านี้
ห้าจุดหก
เขามีแต่ห้าสิบหก มาค่ะ มาค่ะ
ทายว่าไม้บรรทัด
มาค่ะ ฉันทายว่าไม่ไม้บรรทัดก็ไม้เกาหลัง คือเราได้เห็นอันนี้แล้ว แต่เรายังไม่รู้อยู่ดีว่ามันคืออะไรวะ มาดูไปพร้อมๆกันค่ะแทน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  มันคือเครื่องลอนผมนี่เอง อ่ะหน้าตากล่องนะคะเป็นสีชมพู แล้วก็เขา
ข้างในอาจจะไม่ชมพูหรือเปล่า
ข้างในดำ
ช็อกโกแลต
<laughs> ภาพที่อยู่หน้ากล่องเป็นแบบนี้ ซึ่งอาจจะเป็นภาพเพื่อการโฆษณาเท่านั้น เคยเห็นไหมคะ จะมีดอกจันเล็กๆ และเล็กเล็กๆมากและเล็กเล็กอีกค่ะเล็กเล็กอีกเล็กเล็ก <laughs> บอกว่าภาพเพื่อการโฆษณาเท่านั้น เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาดูของจริงกันนะคะว่า ตรงปกหรือจกตาไปค่ะ มา อ่ะ มาดู โอ้ยฟรุ้งฟริ้ง
ได้ไหม
ได้สีชมพูสวยหวานเลยนะคะ เป็นภูภูพัทเทลภูพัทเทลเป็นปลั๊กเสียบแบบนี้นะคะ ซึ่งก็ถือว่าใช้งานง่าย เพราะว่าอะไรรู้ป้าบางทีน่ะถ้ามันเป็นแบบปลั๊กสามขา หรือเป็นปลั๊กกลมๆ บางทีมันหาที่เสียบยากอยู่เหมือนกัน เปิดยังไง ใจเย็นๆเราต้องศึกษา ซึ่งไม่มีรายละเอียดอะไร เชื่อว่าหลายคน นี่ไง มันมีสัญลักษณ์บอกอยู่ทุกคน ล็อกกับ unlock นะฮะ อันนี้คือล็อกนะคะ นี่คือ unlock คิดว่าใช่ ไป ตึง เอ๊ ถูกเลย เห็นไหม curve แบบนี้นะคะ ถ้าเอาไปใช้เนี่ยก็จะเป็น curve ที่มันไม่ลอนมาก มันจะได้เป็น curl แบบอ่อนๆ คล้ายๆกับว่าเราเนี่ยไปแบบดัด digital perm แบบว่า digital perm ดัดลอนดิจิตอลอะซึ่งมันหลายตังค์มากเลยนะ บางร้านหรูๆแพงๆที่เป็นหมื่น แต่อันนี้สามารถทำให้เป็นแบบนั้นได้นะคะ ยังสรุปให้ไม่ได้นะว่าตรงปกหรือจกตา เพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะ เพราะยังไม่ได้ใช้ ไฟเข้าหรือเปล่า ร้อนหรือเปล่า ทำแล้วมันจะได้ลอนเหมือนแม่คนนี้หรือเปล่า อ่ะเราต้องมาลอง เราต้องมาลอง เสียบแล้ว แล้วเราเนี่ยกำลังมองหาปุ่มที่จะระบุว่า on off ไอไอปุ่มเลื่อนตรงเนี้ย มันไม่บอกเลย ก็คิดว่าต้องดันขึ้นอ่าดันขึ้นไฟติดแปลว่าติดแล้วค่ะ รอค่ะ รอนานๆมันทรมานไม่น้อย เอาวิธี test ความร้อนอุณหภูมินะเอามือแหย่เข้าไปจะบ้าเหรอ <laughs> คือจับข้างนอกก็ได้ค่ะ เราก็จะพอรู้แล้วแหละว่าเอ่อเขาร้อนแล้วหรือยังเราก็จะพอสัมผัสได้นะคะ แต่ว่าให้ระมัดระวังขอบด้านนอกตรงนี้ด้วย แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเขาไม่มีการเร่งระดับปรับความร้อนได้นะคะ ก็น่าจะเป็นแบบสเกลเดียวเลยอุ้ยแต่ร้อนเร็ว เขาบอกว่าวัสดุเนี่ยมันเป็นเซรามิกทัวมาลีนด้วยนะ อย่าถามเยอะ เมื่อเลิกใช้งานนี่นี่เขามีวิธีใช้ โธ่เราไม่ได้อ่านนะคะ วิธีใช้งานคือเสียบปลั๊กเปิดสวิตช์พร้อมใช้งานทันทีหนีบผมให้เข้าทรงตามที่ต้องการค่ะ การดูแลรักษาค่ะ เมื่อเลิกใช้งานให้ปิดสวิตช์อุ้ยร้อนแล้ว เพราะเราเริ่มได้กลิ่นไหม้แล้ว <laughs> ไม่ใช่ กระจกมาแล้ว มาค่ะ เอาผมใส่เข้าไปแบบนี้ค่ะ แล้วกดลอนลงไปค่ะ แล้วเรามาดูซิ เฮ้ย นี่ นี่ไงเห็นลอนเปล่า นี่ อุ้ย ดีอยู่ ดีอยู่ อ่า ขอลองอีกทีนะ ค้างไว้สักประมาณแบบว่า หนึ่ง สอง สาม อะไรอย่างนี้แล้วคลายออกมา เอ้ย ดี มันจะต่างกับลอนผมที่มันเป็นแกนกลมๆใช่ไหมคะ แล้วเราก็ม้วนม้วนม้วนด้านนั้นมันก็ปล่อยออกมา มันก็จะเป็นเกลียวอย่างนี้ลงมาเลยใช่ไหมคะ แต่อันเนี้ยเราต้องหารอยต่อระหว่างรอยแต่ละอัน มันก็จะยากกว่านิดนึง เพราะฉะนั้นค่ะ เครื่องลอนม้วนผม Curling Iron ของการแกะกล่องลองของในครั้งนี้ ต้องเรียกว่า ตรงปกค่ะ เลิศเท่าไหร่อ่ะ บอกราคาได้ไหม
ร้อยกว่าบาท
ร้อยกว่าบาทเองเหรอ
อืม
ถามจริง
จริง
รอ
จริง
เฮ้ยโอเคเลยนะ
อืม
ราคาร้อยกว่าบาทถือว่าใช้งานได้นะคะ เราเป็นหนูทดลองให้คุณแล้วเรียบร้อย เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ใครที่อยากจะไปลองซื้อตามนะ กับตัวนี้ก็ลองไปดูกันได้นะคะร้อยกว่าบาท ซื้อไหนก็แล้วแต่ หาเอาเองก็แล้วกัน
เดี๋ยวแปะลิงก์ให้
เดี๋ยวแปะลิงก์ให้ค่ะ ลิงก์ตามนี้เลยค่ะ ตึ้งติ้งตุ้งตั้งอะ
ไม่มี
เลือกเอานะคะว่าจะเป็นลิงก์ไหนนะคะเอาล่ะผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ถ้าเกิดว่าชื่นชอบรายการแกะกล่องลองของแบบนี้นะคะ ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตาม มีอะไรให้กดกดให้หมดเลยค่ะทุกคนค่ะ แล้วเราก็จะได้กลับมาพบกันและอย่าลืมนะคะ ฝากติดตามมันเอาไว้ด้วยนะคะ กับคลื่นลูกทุ่งออนไลน์ เป็นคลื่นลูกทุ่งยุคใหม่ใส่ใจคุณผู้ฟังค่ะ ต้องบอกแบบนี้เลยนะคะ เพลงเพราะเพลงฮิตดีเจ VJ ทุกคนเนี่ยโอ้ยใส่ใจลงไปเลยนะคะ ใส่ใจลงไปกับคุณผู้ฟังทุกคนเลยนะคะ แทบจะเป็นครอบครัวเดียวกัน รักใคร่สามัคคีกลมเกลียวพูดเยอะเกินไปแล้วนะคะ ก็ฝากเอาไว้ด้วยก็แล้วกันค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับ อี พี นี้ สวัสดีค่ะ